ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า พวกเขาร่วมกันกำราบตัวตนระดับราชาเทพกว่า สามสิบ คน และจะใช้พวกเขาเหล่านี้เพื่อขูดเรียกค่าไถ่จากขุมพลังต่างๆ เพราะถึงอย่างไรตัวตนระดับราชาเทพก็ไม่ใช่คนที่อ่อนแอเลยแม้แต่น้อย ซึ่งแทบจะถือได้ว่าพวกเขาเป็นเสาหลักของขุมพลังใหญ่ๆเลยก็ว่าได้ และการสูญเสียพวกเขาไปหนึ่งคน มันก็ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ และเพื่อแลกกับบุคคลเหล่านี้ ขุมกำลังต่างๆจะต้องยอมขนสมบัติมากมายออกมาอย่างแน่นอน งั้นพวกเราก็ไปเตรียมตัวกันเถอะ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ซึ่งเขาก็ได้เตรียมการเหมือนกับก่อนหน้านี้ เพื่อต้องการจะแจ้งเรื่องราวให้กับขุมพลังต่างๆ ซึ่งไม่นานนัก หลังจากที่เวลาผ่านไปได้สามวัน เขาก็ได้เตรียมการทุกอย่างจนเสร็จสิ้น จากนั้นเขาจึงได้ส่งเสียงออกไปเหมือนกับก่อนหน้านี้ เพื่อแจ้งข่าวให้กับขุมพลังต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของตัวตนระดับราชาเทพที่ถูกกำราบโดยเขา พร้อมกับทรัพยากรหรือสมบัติต่างๆ ที่พวกเขาจะต้องเตรียมไว้สำหรับใช้แลกกับตัวตนระดับราชาเทพ ซึ่งเขาให้เวลาอีกฝ่ายทั้งหมดเจ็ดวัน เพื่อเตรียมการสิ่งของต่างๆ ไม่เช่นนั้น เขาจะทำการสังหารบุคคลเหล่านี้ ซึ่งนั่นก็ใช้เวลาไม่นาน ก่อนที่ข่าวนี้จะแพร่กระจายออกไปทั่วทั้งดินแดนแห่งเทพผู้สร้างอันยิ่งใหญ่นี้ นั่นจึงทำให้ผู้แข็งแกร่งมากมายภายในดินแดนแห่งนี้ ได้แต่รู้สึกเดือดดาลขึ้นมาอีกครั้ง ราวกับแผ่นดินกำลังเกิดการสั่นไหวครั้งใหญ่ นี่มันเป็นไอ้แมลงตัวนั้นอีกแล้ว ราชาเทพที่พวกเขาส่งออกไปหลายสิบคน ถูกเจ้าแมลงนั่นกำราบเอาไว้ทั้งหมดอย่างนั้นหรือ นี่มันเป็นไปได้ยังไง นี่เขาทะลวงสู่ขั้นปลายของเขตแดนราชาเทพแล้วอย่างนั้นหรือ ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ หากว่ามันไปถึงขั้นปลายของเขตแดนราชาเทพแล้วล่ะก็ มันยังต้องการแก่นพลังเซิงหยวนไปทำไมอีก นี่เจ้านั่นมันทำได้ยังไง ก่อนที่มันจะทะลวงถึงเขตแดนราชาเทพ มันสามารถจัดการกับตัวตนระดับราชาเทพมากมาย ด้วยตัวเพียงคนเดียวอย่างนั้นหรือ ในขณะที่ตัวตนผู้แข็งแกร่งของดินแดนแห่งนี้ ได้แต่พากันตกตะลึงอีกครั้ง เพราะในบรรดาขุมพลังหลายสิบแห่ง ได้ส่งตัวตนระดับราชาเทพ ออกไปค้นหาและตามล่าหลินเทียน ซึ่งเหล่าผู้มีอำนาจเหล่านี้ล้วนแต่คิดว่า พวกเขาสามารถกำราบหลินเทียนได้ โดยใช้ผู้บ่มเพาะระดับราชาเทพเหล่านี้ ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องตลกเลย หากมันเป็นความจริง พลังต่อสู้ของอีกฝ่ายจะต้องน่ากลัวมากอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตาม คนเหล่านี้ไม่ได้คาดหวังว่าผู้เชี่ยวชาญระดับราชาเทพที่พวกเขาส่งออกไป จะถูกหลินเทียนกำราบ ซึ่งในเวลาเดียวกัน ผู้คนจากโลกภายนอกที่เข้ารับการทดสอบเหล่านี้ ต่างก็รู้สึกหวาดกลัวและตกตะลึงกับสิ่งที่หลินเทียนทำอีกครั้ง อีกแล้วอย่างนั้นหรือ คราวนี้เป็นตัวตนระดับราชาเทพกว่า สามสิบ คน คนคนนั้นทำได้ยังไงกัน เพราะเหตุการณ์แบบก่อนหน้านี้มันกลับเกิดขึ้นอีกซ้ำ แถมครั้งนี้ยังเป็นถึงตัวตนระดับราชาเทพ นี่อีกฝ่ายทำได้ยังไง ช่างสุดยอดเกินไปแล้ว คนที่เก่งขนาดนี้อยู่ฝ่ายเดียวกับพวกเราอย่างนั้นหรือ ทำไมข้าถึงไม่เคยได้ยินชื่อเขามาก่อน ในขณะที่คนเหล่านี้ได้แต่พึมพำคำถามเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา แม้ว่าพวกเขาจะยังเหนื่อยล้าจากการถูกตามล่าของผู้บ่มเพาะจากดินแดนแห่งเทพผู้สร้าง แต่หลังจากที่พวกเขาได้ยินข้อความเหล่านี้ มันก็ทำให้พวกเขาอดที่จะตกตะลึงไม่ได้ ซึ่งในเวลาเดียวกัน คนเหล่านี้ต่างก็รู้สึกหวาดกลัว เกี่ยวกับรางวัลที่หลินเทียนเสนอเป็นค่าไถ่ ซึ่งมันไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลย เพราะแต่ละขุมพลังจำเป็นจะต้องส่งแก่นพลังเซินหยวนกว่าห้าหมื่นก้อน นี่เขาต้องการจะแล่เนื้อเถือหนังของขุมพลังเหล่านี้อย่างนั้นหรือ แม้นี่จะดูเกินจริงไปหน่อย แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ถูกเขาจับเอาไว้ล้วนแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับราชาเทพ ซึ่งแก่นพลังเซินหยวนห้าหมื่นก้อน เพื่อแลกกับชีวิตพวกเขา มันถือได้ว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอน ในตอนแรกเขาได้ใช้นายน้อยและเหล่าอัจฉริยะมากมายของขุมพลังต่างๆ เพื่อขูดรีดทรัพยากรจากคนเหล่านี้ แต่หลังจากนั้นขุมพลังต่างๆ ได้ส่งตัวตนระดับราชาเทพออกไล่ล่าเขา แต่ทั้งหมดก็ยังถูกกำราบโดยเขาอยู่ดี แถมในตอนนี้เขายังใช้ชีวิตของตัวตนระดับราชาเทพ เพื่อเรียกค่าไถ่กับขุมพลังเหล่านี้อีกครั้ง ซึ่งนั่นมันคงจะทำให้ขุมพลังใหญ่ๆเหล่านี้ ได้แตกกากเลือดออกมาอย่างแน่นอน น่าจะใช่ ในขณะที่ผู้บ่มเพาะมากมายของดินแดนแห่งโลกภายนอกกำลังพูดคุยกัน ในความเป็นจริง การคาดเดาของคนเหล่านี้ล้วนแต่ถูกต้อง เพราะหลังจากที่ขุมพลังต่างๆได้ยินเสียงของหลินเทียน มันก็ทำให้บุคคลสำคัญมากมายของขุมพลังเหล่านี้ ได้แต่โกรธแค้นจนแทบกระอักเลือดออกมาเลยก็ว่าได้ เพราะเนื่องด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ จึงทำให้ขุมพลังใหญ่ๆ ส่งตัวตนระดับราชาเทพออกไป เพื่อตามล่าหลินเทียน เพื่อหมายจะกู้หน้าของพวกเขากลับมา แต่พวกเขากลับไม่เคยคิดเลยว่า สิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่นั้น มันกลับทำให้พวกเขาต้องเสียหน้ามากยิ่งกว่าเดิม เพราะวิธีการที่หลินเทียนโต้ตอบกลับมานั้น มันทำให้พวกเขาถึงกับพูดไม่ออก พร้อมกับความโกรธที่ปะทุขึ้น จนพวกเขาแทบจะกากเลือดออกมาเลยก็ว่าได้ นี่มันเรื่องอะไรกัน เกิดขึ้นได้ยังไง ภายในขุมพลังบางแห่ง เหล่าตัวตนที่ดำรงอยู่มานานแสนนาน ได้แต่กล่าวสาปแช่งออกมา พร้อมกับเส้นเลือดที่ปูดโปนขึ้นบนหน้าผาก ซึ่งภายใต้สถานการณ์ดังกล่าว มันทำให้พวกเขาต้องการจะกลืนกินหลินเทียนทั้งเป็น แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าขุมพลังใหญ่ๆเหล่านี้จะรู้สึกโกรธแค้นและเดือดดาลกับสิ่งที่หลินเทียนทำ แต่พวกเขาก็ต้องยอมประนีประนอม และยอมทำตามสิ่งที่หลินเทียนเรียกร้อง เพราะถึงอย่างไรตัวตนระดับราชาเทพเหล่านี้ ก็ถือได้ว่าเป็นเสาหลักของขุมพลังของพวกเขาเลยก็ว่าได้ แต่ถึงกระนั้นสิ่งที่หลินเทียนเรียกร้อง มันก็มีค่าไม่ใช่น้อยเช่นกัน เพราะถึงอย่างไรแก่นพลังงานเซินหยวน มันก็ไม่ใช่หัวกะหล่ำปีที่สามารถหาได้ง่าย ๆ ในขณะที่ผู้นำขุมพลังต่างๆ ต่างก็ออกมายอมรับและยอมเห็นด้วยกับสิ่งที่หลินเทียนเรียกร้อง ก่อนที่พวกเขาจะออกมาเพื่อส่งข้อความหาหลินเทียน ว่าหากเขาได้รับแก่นพลังงานไปแล้ว จะต้องปล่อยคนของพวกเขาออกมาในทันที ซึ่งนั่นก็ทำให้หลินเทียนออกมาตอบกับข้อความเหล่านี้ พวกเจ้าอย่าได้กังวลไป เพราะนี่มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเราตกลงทำธุรกิจนี้ พวกเจ้าไม่รู้งั้นหรือว่าข้าเป็นคนยังไง ข้าพูดคำไหนคำนั้น ตราบใดที่ข้าได้รับแก่นพลังงานเหล่านั้นมา ข้าก็จะส่งมอบคนของพวกเจ้ากลับไปอย่างแน่นอน และข้าก็สามารถรับประกันได้ว่า พวกเขาจะกลับไปอย่างมีชีวิต หลินเทียนได้กล่าวตอบกลับไป ในขณะที่น้ำเสียงของเขาดังก้องไปทั่วทั้งดินแดนแห่งเทพผู้สร้าง มันก็ทำให้ผู้คนมากมายที่ได้ยินข้อความเหล่านี้ ได้แต่รู้สึกเดือดดาลขึ้นมาอีกครั้ง เพราะมันไม่ต่างไปจากการที่หลินเทียน ไปเปิดแผลเก่าพวกเขาอีกครั้ง เพราะแม้ผู้บ่มเพาะเหล่านี้จะไม่ใช่คนของขุมพลังใหญ่ต่างๆ แต่มันก็ถือได้ว่าการที่หลินเทียนทำเช่นนี้ เป็นการหยามเกียรติของพวกเขา แม้ว่าหลินเทียนจะไม่ใช่ศัตรูของพวกเขาโดยตรง แต่มันก็ไม่สามารถเลี่ยงได้ เพราะการที่หลินเทียนทำเรื่องเช่นนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า มันก็ทำให้ผู้บ่มเพาะมากมายของดินแดนแห่งนี้ ต้องยอมยกทรัพยากรบ่มเพาะมากมายให้กับคนนอก ซึ่งนี่มันก็ทำให้พวกเขารู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมาก ซึ่งนั่นมันก็ส่งผลให้ผู้บ่มเพาะมากมายจากดินแดนแห่งโลกภายนอก ได้แต่มุมปากกระตุก เนื่องจากการกระทำของหลินเทียน พอพวกเขารู้ดีว่าการกระทำดังกล่าวของหลินเทียนนั้น จะต้องทำให้ขุมพลังใหญ่ๆเหล่านี้ โกรธแค้นจนแทบจะบ้า ซึ่งนั่นมันก็จะส่งผลให้ผู้บ่มเพาะของดินแดนแห่งเทพผู้สร้าง ออกไล่ล่าพวกเขาทุกคนอย่างบ้าคลั่งแน่นอน